รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย
ทุกวันนี้มีบริษัทห้างร้านและก็โรงงานผลิตเครื่องสำอางตั้งขึ้นมากมายค่ะ เป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ และหนึ่งในเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จก็คือ คุณเอิง อักษราภัค สุขพิทักษ์ ผู้บริหารบริษัทอักษราอีคอสเมติก ซึ่งที่นี่ไม่ได้รับผลิตเครื่องสำอางเพียงอย่างเดียวนะคะ เขายังทำการตลาดช่วยลูกค้า ผลักดันส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยล่ะค่ะ การตัดสินใจเปิดโรงงานบนเนื้อที่ เจ็ด ไร่ ในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เกิดจากความตั้งใจจริงของคุณเอิง แต่กว่าที่เธอจะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะคะ เธอต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายเลยล่ะค่ะ เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร พบกันในช่วงหน้ากับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ
บินไปจนรู้สึกว่ากำไรที่ทำมามันไปอยู่กับค่าตั๋วเครื่องบิน นัดแล้วก็ reception ที่เดิม
ก็นั่งที่เดิมรอไปอย่างนั้น
ที่เดิม รอไปอย่างนั้นค่ะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนค่ะ
เขาถึงโอเค
จนเขาเห็นความตั้งใจของเราเขาก็นัดเราค่ะแปดโมงเช้า
อืมอืมอืม อ่า
แต่พี่จอยเขามาหาเอิงสองทุ่ม
อืม
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาจะมาได้ตั้งแต่แปดโมงแล้วแหละแต่อยากเห็นความพยายามของเธอ ว่าเธอจะนั่งรอฉันได้ตรงนี้ไหม
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย
สำนักงานกสทช หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็มาถึงแล้วค่ะ กับบริษัทอักษราอีคอสเมติกจำกัดนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ จอยก็นัดกับเจ้าของโรงงานคุณเอิงไว้ข้างในแล้วด้วยค่ะ ตอนนี้จะอยู่ที่ชลบุรีนะคะ โอ้โห มาไกลขนาดนี้ มีเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะ
กำลังประชุมอยู่เลย
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะอ่าเดี๋ยวให้คุณเอิงค่ะไปดูโรงงานที่บอกว่าโรงงานนี้แบบว่าผลิตเครื่องสำอางส่งออกนอกด้วยนะคะแล้วก็ในไทยก็ถือว่าโด่งดังมากๆเลยซึ่งมีมูลค่าถึงเจ็ดสิบล้านเลยทีเดียว ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้สุดยอดจริงๆอายุเท่าไหร่นะคะแอบถาม
สามสิบค่ะพี่
สามสิบ สามสิบเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเขาแบบว่าเป็นเจ้าของโรงงานเขามีวิธีการยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวแอบไปโรงงานก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
ได้ค่ะทางไหนคะไปค่ะ
ทางนี้เลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ มาแล้วในส่วนนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าโรงงาน
โรงงานผลิตค่ะ
ผลิตเครื่องสำอาง
ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นพวกครีมพวกอะไรต่างๆนะคะการทำโรงงานอะ
ใช่ค่ะ
detail มันค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหม
ละเอียดมากๆเลยค่ะอย่างที่เราเห็นกันอย่างพื้นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเป็นพื้นอีพ็อกซี่คือจะไม่มีฝุ่นค่ะขอบก็ต้องมนเพื่อไม่ให้เก็บฝุ่นด้วยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะตรงขอบต่างๆนี่ต้องไม่มีฝุ่นเลยค่ะ
ขอบโอ้เออจริงไม่มีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะในเรื่องราวของการผลิตไม่ว่าจะผลิตอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าคุณเอิงผลิตมาเนี่ยซึ่งมีรายได้เนี่ยในปีที่แล้วสูงถึงแบบสองร้อยล้าน
ค่ะ ค่ะ
คือคือแบบว่าคนที่เขาจะมาเลือกการผลิตก็ต้องดูที่โรงงานด้วยให้มีมาตรฐาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะของเรา
ซึ่งที่นี่มีมาตรฐานทั้งหมด
ก็เรามีมาตรฐานครบค่ะไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ นะคะแล้วตอนนี้กำลังเตรียมขอฮาลาลด้วยค่ะ
อ๋อค่ะคือหมายความว่าถ้าเกิดมีอะไรก็คือส่งออกไปได้แบบหลากหลายประเทศ
ใช่ค่ะ ของ ใช่ค่ะก็เพิ่มเพิ่มกลยุทธ์เรื่องการส่งออกของเรามากขึ้นไปด้วยอะค่ะ
อ่า อืมอืมค่ะซึ่งแต่ละห้องเนี่ยมันมีอะไรบ้างยังไงบ้างอะคะเจ๊
ค่ะก็อย่างในช่วงของตัวของลายผลิตเองตอนนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกไปยังต่างประเทศอะค่ะ
อืม
ก็ลูกค้าท่านเนี้ยก็เริ่มมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะพี่จอยตั้งแต่หมื่นชิ้นจนตอนนี้หลักแสนชิ้นต่อเดือนกันแล้ว
อ่า โอ้โห คืออันเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เขาทำอะไรคะ
เป็นตัวโลชั่นกันแดดผสม บี บี ค่ะ
อ่าซึ่งมันก็จะมีหลากหลายหมายความว่าขั้นตอนในการที่ลูกค้ามาหาคุณเอิงอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะต้องบอกว่าเขาอยากได้อะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเขาอยากได้อะไรแล้วทีม อาร์ แอนด์ ดี เราก็จะผลิตสูตรนั้นแบบให้ตรงตามความต้องการของเขาค่ะ
อืม อืม ค่ะทางคุณเอิงเองก็จะมีวิธีในการที่จะบอกว่าโอเคถ้าคุณอยากได้แบบนี้เราก็จะขึ้นสูตรให้ทำแบบนี้ให้และหลังจากนั้นเราถึงจะมาสู่ขั้นตอนของการผลิตค่ะซึ่งก็การผลิตก็จะมีการแบ่งห้องชัดเจนมากนะคะเราก็ดูนะคะคือแบบว่ามีพนักงานทุกจุดแล้วก็ตอนนี้คืออันนี้อันนี้คือเครื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องค่ะเป็นเครื่องจักรค่ะ เป็นเครื่องชื่อว่าเครื่อง vacuum ค่ะ เป็นตัวที่เรานำเข้า
อ๋อ
มาจากต่างประเทศโดยตรง ก็คือจะผลิตครีมอะค่ะ อย่างที่เราเห็นเคาน์เตอร์แบรนด์ที่เป็นครีมที่แบบเนื้อครีมนุ่มละมุนอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านเครื่องนี้เลยค่ะ
นะคะ มีมูลค่าแพงไหมคะ
ตัวนี้ก็ราคาก็เท่ากับรถเบนซ์หนึ่งคันค่ะ
ฮะ
ใช่ ค่ะ
Oh my god โหแปลว่าการที่แบบว่าจะมี โรงงานเครื่องสำอางได้อย่างน้อยก็คือจะต้องมีในเรื่องราวของแบบเงินทุนบ้างบางส่วนด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เงินทุนแล้วก็ความรู้คือสำคัญมาก เพราะว่าเราผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม sensitive เกี่ยวกับเรื่องผิวอะค่ะ ดังนั้นทีม
อืม
อาร์ แอนด์ ดี ทีมนักวิจัยเราต้องแข็งแรงมากๆเลยค่ะ
อืม
อย่างที่นี่เองประสบการณ์ของทีม อาร์ แอนด์ ดี นักวิจัยก็ประมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เนยทำมากี่ปีแล้ว
ที่นี่ทำมา สี่ ปีแล้วค่ะ
สี่ปีแปลว่าเราศึกษาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่
ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มต้นเป็นแค่โรงงานเล็กๆ
ตอนนั้นเรา
มีแค่พนักงานไม่กี่คนเองค่ะ
ค่ะจนมาแบบ
จนวันนี้ขยายใหญ่ขึ้นใช่ค่ะ
ขยายขนาดนี้ ซึ่งในเรื่องราวของมาตรฐานเห็นว่าที่นี่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานในทุกๆเรื่องมากๆเลย
ใช่ค่ะเพราะเรามีการส่งออกค่ะ เราจะมีทีมต่างชาติที่เข้ามา audit ของเราตลอดเวลา ดังนั้นมาตรฐานเราต้องไม่ตกค่ะ ความสะอาด ความปลอดภัยนะคะ จะมี test ตลอด แล้วก็จะมีพนักงานค่ะ เจ้าหน้าที่ คิว ซี จะเดินตรวจทุกๆครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าสินค้าไม่ผ่าน เราก็จะไป reject ค่ะ
อ่าซึ่งการในการทำโรงงานเนี่ยมันก็จริงๆสำหรับคุณเอิญแล้วมันยากมากขนาดไหน
ยากมากค่ะพี่จอย เพราะต้องบอกว่าตอนแรกเราไม่มีความรู้เลย ไม่ คือศูนย์มาเลยดีกว่า เพราะบ้านเอิงทำปั๊มน้ำมัน แล้วอยู่ดีๆกระโดดข้ามมาเครื่องสำอาง
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
ดังนั้นมันยากทุกตรง ไม่มีตรงไหนที่ไม่ยาก เราไม่รู้ว่าฝ้าต้องใช้แบบไหน ผนังต้องเป็นยังไงพื้นต้องเป็นยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
ระบบเป็นยังไง คือเราเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดค่ะ
คือศึกษาใหม่หมดเลย
มีก็คือพยายามหาข้อมูลในส่วนต่างๆ ไม่ว่าเป็นของทางอย.เอง เจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขเอง แล้วก็ไปในหาทีมที่แบบว่าอย่างผู้ใหญ่ที่เขามีความรู้แล้วก็ขอทำทุกอย่างเลยค่ะพี่จอยศึกษาทุกอย่างอะค่ะ
จนในทุกๆวันนี้
ค่ะ
ปีที่แล้วสองร้อยล้านค่ะคุณแล้วก็สิ่งที่ดีของที่นี่เลยนั่นก็คือเรื่องราวของการส่งไปต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ไปประเทศไหนบ้าง
ตอนนี้ไปประมาณทั้งหมด สิบห้า ประเทศแล้วค่ะ
สิบห้าประเทศเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ในกลุ่มของตะวันออกกลางเอง แล้วก็ เอ อี ซี ค่ะ
ค่ะก็หมายความว่าถ้าคุณมาผลิตที่นี่
ค่ะ
คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเอาของไปที่ต่างประเทศได้คืออาจจะต้องบอกก่อนล่วงหน้าว่าเอ้ยเรามีความมุ่งหวังทั้งในเรื่องขายที่ไทยด้วยแล้วก็ต่างประเทศจะได้ทำให้ถูกต้องตามหลักของแต่ละประเทศด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเรามีทีม
อืม
อาร์ แอนด์ ดี อย่างเช่นถ้าอย่างตะวันออกกลาง เราจะมีการทำวิจัยค่ะว่ากลุ่มตะวันออกกลางชอบสินค้าประเภทไหน กลิ่นแบบไหน เรามีการทำวิจัยตลอดเวลาเพื่อทำผลิตภัณฑ์เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในตะวันออกกลางค่ะ
อืม อืม โอ้โห นี่แหละค่ะ คือความใหญ่โตของโรงงานที่มีกำลังส่งออกมากถึง เจ็ดสิบ ล้านชิ้นเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยเรื่องราวของคุณเอิงกันต่อค่ะ เพราะว่าจะมีทุกวันนี้ได้สำหรับเธอแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดย
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
สำนักงานกสทช หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่ามาถึงตอนนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนบริเวณของการรับลูกค้า
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะได้ให้ดูแบบเหมือนผลิตภัณฑ์ต่างๆอืม
ผลิต ใช่เลยค่ะก็จะเป็นพวกสารสกัดผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อัปเดตในแต่ละเดือนค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ในสมัยก่อนก่อนที่จะมีโรงงานอ่ะ
ค่ะ
น้องเอิงทำอะไรมาก่อน
ค่ะเอิงทำมาตอนแรกๆบอกเอิงโตมาจากปั๊มน้ำมันไม่ว่าจะเป็นป้าเองกงเองที่บ้านทุกคนทำเกี่ยวกับธุรกิจปั๊มน้ำมันมาหมดเราก็เติบโตมาที่ตอนเช้าอยู่บ้านที่ที่นี่ก็จะเป็นปั๊มไปบ้านที่พัทยาก็เป็นปั๊มน้ำมันเราโตมาแบบนี้
อืม อืม เขาบอกว่าสมัยก่อนคนทำปั๊มน้ำมันต้องรวยอะสิรวยไหม
โอ้นาสมัยก่อนนะคะอาจจะปั๊มน้ำมันน้อยก็ยังมีแบบผลต่างกำไรเยอะแต่พอตอนนี้มันก็คงไม่ได้ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนใช่ค่ะเหลือเก็บน้อยมากๆเลยจริงๆ
อ่า มันเหลือแก๊ปน้อยมากอืม อืม
แล้วก็พอพอตอนต้องบอกว่าเป็นเด็กที่มีฝันอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เด็กๆอย่างเช่นเราจะรู้ว่าตอนป หก เราต้องคิดว่าเออเดี๋ยวเราเรียนมปลายสายอะไรต้องเป็นยังไงต่อความฝันของเออมีสองอย่างที่แบบว่าอยากทำมากๆคือหนึ่งอยากเป็นเจ้าของโรงงาน
อืม
สองอยากทำอสังหาค่ะพี่จอย
เอ้าเด็กป หก
ใช่ค่ะ
ปหกเหรอคะ
ป หกค่ะ
รู้จักคำว่าอสังหากับโรงงานได้ยังไงโอ้ยถ้าเป็นพี่พี่ยังคงจะแบบว่าเอ้ยโดดหนังยางอยู่
คือ คือในความเป็นเด็กอะค่ะพี่จอยเราก็จะไปเห็นกิจการของเพื่อนป้าเพื่อนกงบ้างแล้วโอ้ดูใหญ่เนาะเราอยากเป็นเจ้าของโรงงานเราอยากเป็นโครงการของเราเองอะไรแบบนี้ค่ะพี่จอยก็เป็นความฝันของเด็กคนนึงขึ้นมาและพอโตขึ้นเราก็มีความพอได้ไปเที่ยวต่างประเทศไปนู่นนี่นั่นเราก็อยากแบบไปเที่ยวโดยที่ไปได้เงินจากต่างประเทศมาด้วยไปเที่ยวแล้วไม่เสียตังค์
อ๋อ อืม คือไม่ได้ใช้เงินตัวเอง
ไม่ใช่เงินตัวเองค่ะมันก็เลยมีความฝันพวกนี้ขึ้นมาพอเริ่มแบบเริ่มเรียนจบเอิงเอิงเรียนทางด้านวิศวะมาแต่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นเจ้าของกิจการเราอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเราอะ
อืม ทำได้
ทำได้ความด้วยความตอนนั้นคือแรงมุ่งมั่นแบบเกินร้อยค่ะพี่จอยก็ค่อยๆมาทำจริงๆอะสิ่งที่เราชอบจริงๆมันเรื่องความสวยความงามเราเป็นเด็กผู้หญิงที่ยังชอบความสวยความงามเห็นแม่ใช้ครีมเคาน์เตอร์แบรนด์ทำไมมันแพงทำไมตัวนี้ราคาถูกเราชอบมาตลอดเราก็รู้สึกว่างั้นเราอะอยากจะลองแต่ฝันด้วยความฝันฝันใหญ่อีกก็อยากเป็นเจ้าของโรงงานวันนั้นก็ทำเก็บหอมรอมริบอะค่ะพี่จอยมาด้วยเงินแค่หลักแสนต้องพูดแบบนี้ก็บอกแม่แล้วก็กับแฟนว่า
อ่า อ่าฮะ อ่า
อยากเป็นเจ้าของโรงงานแต่เงินมีแค่เนี้ยมันมัน
มีไม่กี่แสนอย่างนี้อืม
โอ้ไม่กี่แสนเลยค่ะเงินเก็บที่ทำมาเขาก็บอกว่า
อืมอืมอืม อ่าฮะ
จะทำได้หรอจะมีความรู้ไหมทำมาแล้วลูกค้าครีมหน้าพังเป็นยังไงฟ้องร้องมาไม่ได้นะต้องขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีมีคุณภาพไม่เอานะเขาก็จะมีแบบอย่างเงี้ยขึ้นมาปัญหามาตลอดทุกคนไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้มันยากอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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  อืม ปัญหามาก่อนเพียบเลยอืม แล้วตอนนั้นปาไม่สนับสนุนเลย
ใช่ค่ะไม่สนับสนุนเลยก็มีช่วงหนึ่งที่ตอนแรกขออนุญาตเขาก่อน
อืม
อ้าวขอสร้างโรงงานตรงนี้นะเพราะหนูยังไม่ได้มีทุนเยอะอ่ะต้องบอกอย่างนี้เราก็เอาเงินเก็บมาค่อยๆมาทำตรงนี้ตอนแรกก็คุยกันตกลงโอเคพี่จอยแต่พอไปแล้วเขากลัวแล้วค่ะเกิดความกังวลจะเอาครีมเถื่อนมาไหมเขาไม่รู้ว่าเรามี
อืมอืม
อาร์ ดี เขาไม่รู้ process ใดๆทั้งนั้น
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
จะมาทำให้เขาเสียชื่อเสียงไหมจะเอาของไม่ดีมาไหมจะทำให้ทุกอย่าง
ตอนนั้นเป็นไงทะเลาะกัน
ทะเลาะกันจนโดนไล่ออกจากบ้านเลยค่ะพี่จอยอ๋อไม่ให้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ออกไปจากที่ป้าไม่เคยพูดพูดจาที่ไม่ดีมีคำคือไล่ไล่สุดเลยไม่ให้อยู่แล้ว
อ่า พูดกับแบบไอ้นั่นเลยแบบว่าแล้วตอนนั้นทำยังไงอ่ะร้องไห้เสียใจไหม
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ร้องไห้ค่ะร้องไห้แต่ก็บอกเขาว่าไม่ออกเพราะตังทำที่นี่หมดแล้วหนูก็ยังต้องอยู่ต่อก็เถียงกันก็มีสักพักหนึ่งค่ะพักใหญ่ๆหลายๆเดือนที่แบบไม่ได้คุยกันเขาก็โกรธที่แบบว่าเขากลัวค่ะว่าทำออกมาแล้วเขาไม่รู้ว่าขั้นตอนมันปลอดภัยไหมหรือ
อ่า อืม อืม
process ยังไงซึ่งเราอธิบายแล้วแต่ด้วยความเราเป็นเด็กอะค่ะพี่จอย
อืม
คือกับผู้ใหญ่ที่ทำธุรกิจใหญ่ๆมาแล้วพอมาเจออะเขาเขาไม่มีความรู้เขาก็ไม่ปลื้มต้องพูดอย่างนี้
อ่ะ อะไรหลากหลาย
ก็พอหลังจากนั้นเราก็มีความคิดว่าเราต้องทำโรงงานเราให้เป็นที่รู้จักเอิงคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้คนทั้งทั่วประเทศทั่วโลกต้องมาที่เนี่ย
อืม อืม อืมอืมอืม
ที่เนี่ยชลบุรีพนัสนิคมเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเหมือนคนอื่นอะยังไม่มีทางโตแน่เพราะโรงงานเครื่องสำอางมีเยอะมากเราก็เลยคิดว่างั้นเราต้องมี
อืม จุดขาย
พิเศษจุดขายพิเศษคือทำส่งออกตอนแรกก็ไปอย่างที่ทุกคนคิดเลยคือจีนเพราะจีนประชากรเยอะเราก็ไปจีนไปตอนครั้งแรกค่ะก็ไม่ได้ยังไม่ได้ลูกค้าก็ไป survey ตลาดเอิงก็ไปจีนมาสักพักหนึ่งประมาณผ่านไป ห้าหก เดือนจนเราก็เข้าไปร้านขายส่งที่นั่นได้ล็อตแรกก็คุยกันโอเคตกลงกันจ่ายเงินกันปกติพอผ่านไปล็อตที่สองขอจ่ายเงินห้าสิบ
อืม
ห้าสิบล็อตที่สามเราก็ทำกันมาอีกขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเครดิตสามสิบวัน
อ๋อเราก็เห็นว่าเคยทำการค้าการขายกันแล้วนะอ่า
เราก็เห็นเคยทำมาแล้วพอหลังจากนั้นสามสิบวันไม่มีการจ่ายเงินเราก็ทวงถามเข้าไปบอกว่าเดี๋ยวจะโอนมาให้ก็ผ่านไปอีกสิบห้าวันก็ไม่มีการโอนมา
อ่า อืม
แล้วทวงอีกก็ไม่จ่ายคราวนี้มันก็ต้องเป็น Google Translate ค่ะเริ่มถามเริ่มแปลเริ่มเริ่มเริ่มเขาพูดมาเขาว่ามาเราก็ต้องเถียงกันกลับไป
เออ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  เราได้เงินไหมจนทุกวันนี้
ก็ได้เงินมาแล้วค่ะพี่จอยแต่ใช้เวลาอีกประมาณอีกประมาณ
เออ
สามสี่ เดือนนะคะที่จะได้เงินมาคือตอน สามสี่ เดือนนั้นนอน
แต่ก็ยังโชคดีที่ยังได้เงินกลับมา
แทบนอนไม่หลับเลยค่ะพี่จอยต้องบอกว่าประสบการณ์ที่จีนนะคะมันไม่ใช่ทุกคนที่คนที่จีนเป็นแบบนี้จนสุดท้ายได้มาคบก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ อืม
เราคงไม่เหมาะกับจีนแล้วแหละ
ก็เลยเปลี่ยนสถานที่
งั้นขอเปลี่ยนแล้วกันขอไปที่มันไกลๆเลยก็ได้ยินว่ามีกลุ่มพวกดูไบ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนประเทศอืม
บาเลน
อืม
โอมานเนี่ยเป็นเศรษฐีบ่อน้ำมันเงินดีค่าเงินดีรวยไปเลยค่ะพี่จอยดูไบ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าดูไบมันอยู่ตรงไหนของโลกต้องพูดแบบนี้เลยพอไปถึงเสร็จโหดูไบมันมันคนละเรื่องกับกับจีนเลยค่ะวัฒนธรรมภาษาเองผู้คนเองคนจะมองว่าชาวอาหรับดูน่ากลัวดูดุแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือด้วยต้องเรียกอย่างนี้ค่ะด้วยเชื้อชาติเขาเป็นบุคลิกแบบนั้นแต่จริงใจอ่ะจิตใจดีแต่ต้องใช้ความอดทนเหมือนเดิมอย่างดูไบเอิงใช้เวลาประมาณหกเกือบเจ็ดเดือนที่นำสินค้าเข้าไปบินไปบินกลับจนรู้สึก
อืม อืมอืมอืม ท้อไหม
ท้อท้อค่ะพี่จอยบินไปจนรู้สึกว่ากำไรที่ทำมามันไปอยู่กับค่าตั๋วเครื่องบิน
เออ
ไปกลับไปกลับไปกลับแบบนี้ค่ะพยายามไป present ไปเสนองานกับเขาเขาก็ไม่คุยเพราะเราก็ไม่ได้พูดภาษาอาหรับได้ไม่ได้นับถือศาสนาเขาอีกเราไปจนจนเดือนที่เจ็ดอะค่ะเขามีเห็นใจว่ามาบ่อยจังเลย
อืม อืม
เข้ามาคุยหน่อยพอเข้าไปคุย
อ๋อ ตอนแรกไม่เคยได้เข้าประตูเข้าไปคุย
ไม่เคยค่ะ เขาก็ให้อยู่แค่ reception ตรงนั้นที่เดิมมาที่เดิมแปะที่เดิมส่งอีเมลเขาก็บอกว่าอ่ะเอิงส่ง
แล้ว
you ส่งอีเมลมานั้นนะนัดแล้วก็ reception ที่เดิม
ก็นั่งที่เดิมรอไปอย่างนั้น
ที่เดิม รอไปอย่างนั้นค่ะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนค่ะ
เขาถึงโอเค
จนเขาเห็นความตั้งใจของเราเขาก็นัดเราค่ะแปดโมงเช้า
อืมอืมอืม เออ
แต่พี่จอยเขามาหาเอิงสองทุ่ม
อืม
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาจะมาได้ตั้งแต่แปดโมงแล้วแหละแต่อยากเห็นความพยายามของเธอว่าเธอจะนั่งรอฉันได้ตรงนี้ไหม
อ๋อ อ๋อ
สุดท้ายเราเราทำได้ค่ะ
จนถึงอืม
จนถึงวันนี้ก็เลยเอาสินค้าล็อตแรกเข้าไป
อ่า
ก็ได้มาทำธุรกิจเรื่อยๆจากดูไบแล้วก็เลยได้ขยายไปที่บาห์เรนต่อจนถึงไปเปิดช็อปถึงปัจจุบันนะคะแต่ระหว่างทางที่มาต้องต้องบอกว่าทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่ได้
เออ เออ อ่า มันง่าย
มันไม่ง่ายค่ะ ที่เอิงมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าเอิงอดทนค่ะแล้วก็พยายามเอิงเป็นคนที่เอิงรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำตัวไม่เป็นน้ำเต็มแก้วต้องเรียนรู้เสมอแล้วมุ่งมั่นทำต่อไปทุกคนเอิงเชื่อว่าทุกคนมีความฝันเอิงเองก็มีความฝันแต่เอิงเชื่อว่าทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อตามหาความฝันแต่เราเกิดมาเพื่อทำความฝันนั้นให้เป็นจริงมากกว่าค่ะ
อืมสุดยอดค่ะ
ความตั้งใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานทุกอย่าง เรียกได้ว่าหากมีความตั้งใจแล้ว เรื่องที่ยากมากจนเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ก็อาจสำเร็จได้โดยง่ายดาย เหมือนอย่างคุณเอิง จอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วง Scoop Business Street Food by จี เอส พี คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาไปชมกับผู้ประกอบการรายย่อย ที่เขามีการพัฒนาจากร้านรถเข็นเล็กๆ มาเป็นร้านที่สวยงาม และที่สำคัญเขามีการคิดค้นเมนูใหม่ๆ ให้มีความหลากหลาย สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะเป็นธุรกิจอะไร ไปชมกันเลยครับ
เราทำธุรกิจขายโรตีนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มค่ะ เป็นน้ำชากาแฟด้วยค่ะ กิจการตอนเริ่มต้นนะคะ ก็คือจะเป็นคุณพ่อเป็นคนเริ่มต้นนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นขายกับรถพ่วงข้างอะค่ะ แล้วก็ต่อมาได้มาเปิดเป็นร้านตรงนี้ค่ะ ก็ก่อนหน้าที่จะเปิดเป็นร้านก็คือได้เข้าร่วมแข่งขันรายการ จี เอส บี Street Food เปลี่ยนชีวิตค่ะ ของธนาคารออมสินค่ะ ในส่วนของธนาคารออมสินนะคะ มีส่วนช่วยในการให้ความรู้ในด้านการอบรมนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถมาพัฒนาต่อยอดร้านได้ ให้คำปรึกษาตลอดเวลา คือมีอะไรก็คือจะมีไลน์กลุ่มอะค่ะ ที่สามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันในผู้ร่วมเข้าแข่งขันทั้งหมดทั่วทั่วประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ทั้งนี้สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยของธนาคารออมสิน สินเชื่อสตรีทฟู้ดยกระดับมาตรฐานในการประกอบธุรกิจอนุมัติวงเงินกู้ สูงสุดถึง สาม ล้านบาท โดยเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ธุรกิจสตรีทฟู้ดนอกจากจะมีมนต์เสน่ห์แล้ว ยังเป็นเครื่องจักรเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตรายได้กระจายลงสู่ชุมชน สู่คนระดับล่างเป็นเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมส่งเสริมและสนับสนุนทุนเพื่อการเติบโตในทุกช่วงเวลา จากจุดเริ่มต้นจากการกล้าคิด จนทำให้ชีวิตเปลี่ยน วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย
พาธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไปให้ไกลกว่าเดิม ด้วยสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี จากธนาคารออมสิน
สำนักงานกสทช ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เซเว่น อีเลฟเว่น